สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านทั้งฝั่งไทยฝั่งลาวแล้วก็ทั่วโลกเนาะครับเนาะ อ่าผมขับรถจากจังหวัดขอนแก่น มามหาสารคามครับ จุดมุ่งหมายนี่มันมีอยู่แล้วครับเนาะ กาแฟก็กินแล้วเทิงรถ เหลืออาหารเช้าก็นี่ล่ะครับเอาเบาๆสดร้อนๆนี่ล่ะ ก็ได้ร้านอาหารอยู่แถวๆ บขสมหาสารคามครับ อ่าก๋วยจั๊บ ยังใส่ไข่นกกระทาใส่กระเพาะหมูกระเพาะปลาก็บ่รู้กระเพาะหมูล่ะครับคิดว่า กินไปก็แซ่บอยู่ครับ ผมสิพาไปหม้องใดนั่นนะครับถ้าผมเอ่ยไปนี่ร้องอ๋อทันทีแต่ว่าสายบุญนี่รู้แล้วล่ะ ว่าสารคามนี่ unseen สารคาม unseen ภาคอีสาน แม้กระทั่ง unseen ระดับชาติครับ ผมก็สิได้รู้พร้อมกับ อ่า เอฟ ซี ทุกท่านนะครับว่ามัน ใหญ่เวอร์ อลังการสมคำ เขาว่าบ่ครับ เนาะ จั่งใดก็ต้องได้เห็นแน่นอนล่ะครับมื้อนี้ เอาไป มาฮอดแล้วอิ่มแล้วก็ไปตั่วล่ะพี่น้องไป สังเกตเบิ่งบริเวณทางเข้านั่นซ้ายมือที่มีสแลนกั้นอยู่นั่นก็กำลังก่อสร้างศาลา ก็ใหญ่โตมโหฬารคือกันครับ ไปเบิ่งเสาแล้วคน โอบนี่บ่หุ้มครับ เห็นลิบๆปลายดอแด้อยู่พู้นก็ ปราสาทสามฤดู เอ่อเบิ่งกำแพงครับกำแพงนี่สีแดงอิฐใหญ่ ถ้าเป็นสมัยสุโขทัยอยุธยานี่ เขาว่าหินศิลาแลงแต่ว่านี่มันก็ เฮ็ดขึ้นใหม่เนาะยังบ่ทันถึงยุค ผมก็ได้พาท่านผู้ชมทุกท่าน มายืนอยู่หน้าพระอุโบสถ วัดวังน้ำเย็น อลังการมากครับผมก็รู้สึกว่าตื่นเต้น สร้างด้วยไม้ทั้งหลังโดยเฉพาะเสานั่นครับ จากไม้ตะเคียนครับ เนาะแล้วด้านหน้าก็ เป็นรูปประติมากรรมของ ของยักษ์หรือท้าวเวสสุวรรณนี่แหละครับเนาะ มื้อนี้มันก็เป็นมื้อปกติบ่แม่นวันหยุดครับ สองโมงผมก็เข้ามาครับผมรู้สึกว่ามาแต่เช้าแล้วก็มีประชาชนทั่วไปก็กำลังทยอยมาครับ อ่าผู้ใดสิพบปะหลวงพ่อก็เก้าโมงพู้นล่ะครับเนาะ มากราบไหว้สักการะขอพร ท้าวเวสสุวรรณนี่ก็ เป็นจั่งใดล่ะ เกี่ยวกับเงินเกี่ยวกับทอง หรือทุกอย่างล่ะครับ อ่า รอบด้านนะครับ ผู้ใดไหว้ผู้ใดขอ ผู้ใดได้ดังใจก็ มาแก้บนแก้หยังตามที่เจ้าของเว้าล่ะครับ เนาะ ครับ เดี๋ยวอีกจักหน่อยสิพาขึ้นไปเบิ่งเด้อครับเด้อ นะ ผมขอเก็บรูปตรงนี้ก่อน ประชาชนก็กำลังทยอยมาครับ ก็แถวอีสานนี่ล่ะหลายครับ แล้วก็ส่วนมากถ้าเป็นวันหยุดนั่นสิมาจาก อ่า ต่างจังหวัด แถวกรุงเทพแถวหยังก็มาครับ เนี่ย ย่างขึ้นไปนี่ก็สิเจอพระพุทธรูป ก็แกะสลักจากไม้คือกันครับ สวยงาม เนาะ อ่า หม้องทางขึ้นนี่เป็นหินอ่อนอยู่ครับ พี่น้องสังเกตเบิ่งบ่ครับ ใต้ถุนอาคารนี่ หรือใต้ถุนโบสถ์นี่ครับ เสานั่นก็มีแต่ต้นตะเคียนครับ ผมก็บ่ได้นับดอก แต่ว่าหลายแน่นอนล่ะครับ อ่า ใต้ถุนโบสถ์แห่งแรก ที่โล่งนะครับ โล่งมันบ่ทึบคือจั่งอิฐจั่งปูนครับ โชว์ไม้แล้วความสวยงามของไม้ก็เหลี่ยมพับพับล่ะครับ ผู้ใดมาย่างก็ระวังเด้อครับเด้อ เห็นบ่ครับราวบันได สิย่างขึ้นไปก็ต้องระวังครับ มันเป็นตามื่น อ่า หล่นลงมานี่ โอ๊ย ไผก็ไผเถาะวะ ครับ เดี๋ยวสิพาขึ้นไปเบิ่ง สำหรับเสาไม้ตะเคียนมันมีเรื่องราวที่มาที่ไปตั่วครับ อ่า หลวงพ่อได้เว้าให้น้องคนหนึ่งฟังครับ สิเป็นไผนั่นไปผมสิพาไปฟัง เอาไว้แต่วัดเดะเนาะ ไม้ตะเคียนนี่เนาะ
เออครับแต่ว่าแต่ว่าเพิ่นซื้อไว้ทางพู้น
ก็เป็นตาเงิดอยู่ ซื้อไว้ทางพู้น ล่องเรือมา
ครับ มันใหญ่โพด มันเอามาบ่ได้
อ๋อ มาจักเที่ยแล้วมาดู๋บ่
ผมมาดู๋ครับ มางานเสกก็มาฉลองโบสถ์ครับ
โอ๊ย มาหา อ๋อ มาฉลองโบสถ์บ่
ฉลองโบสถ์ก็มา มา
โอ้ เสียดายเสียดายเสียดาย
ฉลองโบสถ์เสก
บ่ได้มา มาบ่
เก้ามื้อเก้าคืนครับ <laughs> ครับ
เก้ามื้อเก้าคืน ฮอดมื้อใดหนิ
ฉลองโบสถ์ตอนวันที่แปดฮอดสงกรานต์เลยครับ
อ๋อ
แต่ แต่ปีก่อนน่ะ
อืม ๆ
เสานี่เพิ่นบ่ขายให้ครับ เพิ่นน่ะ
อืม เอา
เจ้า เจ้า เพิ่นเจ้าที่เพิ่นอยู่ในเสาเนี่ย
อ๋อ
แม่ตะเคียนเพิ่นก็เลยไปเข้าฝัน
เอา
ไม่หยัง
ครับ
เข้าฝันเจ้าของเพิ่น
ครับ ฟังตำนานครับ
ว่าอยากมาอยู่โบสถ์ครับ อยากมาอยู่โบสถ์นำหลวงปู่เพิ่นจะเอามาสร้างโบสถ์
อืม
ไม่ศักดิ์สิทธิ์
อืม
ครับ ไม่ศักดิ์สิทธิ์ครับ
ขอให้ทายให้ผมไปเลย
ครับ
แล้วจั่งใดอีก เว้าต่อไป ทายไปนำก็ได้
มื้อนี้ มื้อนี้เลยบ่ได้ซื้อครับ เพิ่นก็เลยมาถวาย
อืม อา
ถวายซื่อซื่อครับ
อืม
หนึ่ง สอง สาม
เอาเว้าต่อเด้อครับเด้อ เอาว่าจั่งใดต่อ เอาฟังเรื่องราวของเสา
ก็เลยมาถวายครับ เจ้าของเพิ่นบ่ได้นอนแล้วครับ
อืม
เพื่อว่าเพิ่นอยากมาอยู่ที่ครับ
อืม
มาแต่จังหวัดใด
มาจากฝั่งลาวพุ่น
ประเทศลาวฝั่งลาว
โอ้ เมืองไหนเพิ่น
ผมผมบ่รู้ครับหลวงปู่ไปหา
อ๋อ
ตอนนั้นหลวงปู่ไปหาเสา
ที่เว้าสู่หมู่ฟังนั่นน่ะมาแต่ลาว
ครับ ครับมาจากฝั่งลาวครับ
อืม
หลวงปู่ไปหา หาอยากได้เสามาเฮ็ดใหม่
อ๋อนั่น
อืม
ต้นครับ
เสานั้นคือกันบ่
ครับ
เสานั้นคือกัน
คือกันเบิดเสาเสาศาลานี่แม่นเบิดว่าซั้น
มานำกันเบิดครับ ครับเพิ่นถ้าพูดเพิ่นรวยครับ
ฟังน้องเขาเว้าก็จับใจความได้ว่า อ่า เสานี่ได้มาฟรีครับ อ๋อ เป็นเสาไม้ตะเคียนของเศรษฐีลาวว่าซั้นซื้อไว้ พอดีหลวงพ่อก็ไปหาพอดีล่ะครับ ไปพ้อ ทีนี้เสาไม้ตะเคียนต้นนี้ก็ไปเข้าฝันเจ้าของว่าอยากมาอยู่โบสถ์กับหลวงพ่อหลวงปู่นี่ล่ะครับ ฉะนั้นก็ไปเข้าฝัน หลังจากนั้นเศรษฐีลาวผู้นี้ก็ต้องนำเสาทั้งหมดส่งมาทางเรือครับ ลัดเลาะออกไปแถวแถวชลบุรีพู้นล่ะครับ บ่แม่นแม่น้ำโขงเดะนะครับ อันนี้ก็คือเรื่องราวต่างต่างครับ สิเชื่อบ่เชื่อก็ฟังหูไว้หูเด้อครับเด้อพี่น้อง หลังจากฟังเรื่องราวแล้วผมก็เข้ามากราบสักการะขอพรพระพุทธรูปในอุโบสถแห่งนี้ครับ หลังจากไหว้พระเสร็จผมก็ย่างรอบรอบภายในอุโบสถครับ ก็เบิ่งสิ่งต่างต่างแม้ว่าเพดานอะไรก็แล้วแต่ครับ เป็นไม้ล้วนล้วนครับ อากาศเย็นสบายบ่ต้องติดแอร์ครับ ผมว่าอลังการของประเทศไทยก็อยู่นี่ล่ะ รึของโลกก็ได้ผมว่า นะ วัดใดที่ใหญ่ใหญ่เช่นวัดปากน้ำจั่งซี้มันก็บ่แม่นไม้เดะครับ ไปเบิ่งมันก็เป็นปูน สร้างด้วยปูน สำหรับหม้องนี้ไม้ล้วนล้วน วัดป่าวังน้ำเย็นแห่งนี้ก็อยู่ที่ตำบลเกิ้ง อำเภอเมือง จังหวัดมหาสารคามครับ หาง่ายอยู่ในตัวเมืองครับ เนื้อที่สามสิบไร่พู้นล่ะครับ กว้างบ่กว้างก็เบิ่งเอาครับ มีแต่การต่อเติม มีแต่การก่อสร้างเรื่อยเรื่อยครับ เอาไป ไปเบิ่งปราสาทสามฤดูมันเป็นจั่งใดครับ ส่วนมากสิเห็นมาแต่ระยะไกลครับ เท่าที่เห็นนี่ล่ะครับ มา นี่ล่ะครับคือลักษณะของปราสาทสามฤดูนะ ปราสาทก็สิมีสามฤดูร้อนฝนหนาวตั่วครับเนาะ แต่ว่าที่จริงแล้วก็มีชื่อเป็นทางการอยู่ครับ เนา เห็นบ่ครับ ไม้ล้วนๆ ต้นตะเคียน โอ้ หาในประเทศไทยบ่มีหรอกครับ อ่า ก็มีอยู่ประเทศลาวแล้วกับพม่านี่ครับ ส่วนมาก อ่า ประชาชนก็นิยมมา ผู้ใดสิขึ้นไปก็ต้องสอบถามเจ้าหน้าที่เด้อครับเด้อ สิไปหม้องใดนี่ รู้สึกว่ามีแต่อลังการทั้งนั้น อยู่ใต้ปราสาทสามฤดูนั่นก็มีเครื่องรางของขลังขายครับ หรืออยู่รอบๆนี่ก็แล้วแต่ครับ เนาะ เพราะว่าหลวงพ่อนั่นก็ประชาชนให้ความสนใจ แล้วก็มีลูกศิษย์ลูกหาหลายครับ ถ้าผู้ใดมักหรือชอบก็มาติดต่อเช่าบูชาได้ครับ มีหลากหลายตั้งแต่รุ่นหนึ่งมานะครับ ออกจากรุ่นแล้วผมก็บ่รู้หรอกครับเนาะ ต่อต่อไปนี่ก็ราคาก็เขยิบตัวขึ้นเรื่อยๆล่ะครับ เอ่อ ลองลองมองข้างข้างอุโบสถว่างั้นขึ้นไปข้างเทิงแล้ว ก็เบิ่งครับรอบรอบข้างก็ไม้ทั้งนั้นคือผมว่าล่ะครับ ข้างข้างอุโบสถย่างข้ามถนนมามันก็สิเป็น เขาเอิ้นอิหยังเกาะหนิ เห็นบ่ครับ พระพุทธรูปแกะสลักด้วยไม้นะ อันนี้ด้านข้างเด้อครับเด้อ ถ้าข้ามมาฝั่งนี้
ที่สูงที่สุดในโลก
จักองค์ก็ทั้งหมดอ่ะ
ห้าสิบหกองค์ค่ะแล้วก็
อันนี้เป็นวิหารคดเด้อครับเด้อสอบถามมาก็เป็น
แจกน้ำสูงที่สิบเจ็ดเมตรนะครับ
มีทั้งหมดห้าส
สูงได้เมตรหนึ่งินะครับจากช่วง
บหกองค์ครับ สวยงามมากครับ
เดือนขององค์พระทั้งหมดในวันที่
เป็นรูปประติมากรรมเกจิอาจารย์ตั้งแต่อดีต
ยี่สิบสอง กรกฎาคม
โอ้ ย่างบ่ไหวดอกครับ ไปสิย่างก็มา
นี้ก็หมดลงนะครับ
กราบไหว้บูชาได้นะครับ ก็มีคนทำความสะอาดตลอดครับ สะอาดสะอาดดีครับ อืม เริ่มตั้งแต่นี่แหละ หลวงปู่สวง โอ้ หลวงพ่อชื่อดังตัวนี้ ไพรพัฒโน จังหวัดใดก่อนนี้ ศรีสะเกษสิ สำหรับวัดนี้มีสองฝั่งครับ หลังจากผมไหว้ฝั่งทั้งพระอุโบสถแล้วก็ข้ามมาฝั่งนี้ก็ อ่า เป็นศาลาครับ เขาเรียกว่าศาลาโตพรหมรังสี ก็ของสมเด็จโตล่ะครับ ก็อดใจบ่ได้ครับ ไหนๆก็มาถึงแล้วก็เข้าไปไหว้นมัสการขอพร งวดนี้มันสิรอดบ่น้อ น้อ คิดในใจครับ เนาะ ก็สมควรแก่เวลาครับ ไหว้เสร็จเรียบร้อยก็ย่างออกมาครับ เพื่อสิเดินทางกลับบ้านเนาะ ฉะนั้นถ้าผู้ใดบ่เคยมานะครับเด้อก็มาซะ บ่ผิดหวังแน่นอนครับ สำหรับมื้อนี้ขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสบายดีพี่น้อง